ไม่เคยไปนอนโรงพยาบาลนานเหมือนเที่ยวนี้ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 27 26 สาธุ ไปนอนถึง 20 วัน โอ้ยบอกหมอถ้าหมอไม่ให้ออกก็จะหนีออกเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นหมอจะให้ตรวจอยู่ไปถึงวันที่ 9โอ้ยเราไม่คอยเนี่ยเราจะหนีออกก่อนนี่เลย ก็เลยรวบรวมไปไอ้ที่เหลือก็เลยรวบรวมไปตรวจ ไปรวมกันตรวจวันที่ 9 วันเดียวเลย ก็เลยเดี๋ยววันที่ 8 วันที่ 8 ต้องลงไปอีก วันที่ 9 ไป พบหมอตรวจกันทั้งวันอีกแล้ว มันเกิดวูบ ก็ไม่มีสาเหตุอะไรก็เหมือนกับปีกายเนี่ยแหละ มันไม่มีอะไรบอกล่วงหน้าไม่มีความรู้สึกว่าเราวิงเวียนหรือเราอ่อนเพลีย หรือเราอะไรมันไม่มีทั้งนั้นน่ะมันก็ปกติปกติธรรมดานี่แหละ ปีกายที่ล้มอยู่ที่ห้องน้ำที่กุฏิ ก็เช่นกันเนี่ยมันไม่มีลักษณะอะไรบ่งบอกมาก่อนเลยอยู่ดีๆมันก็หงายลงไปเลย ไอ้วันที่ 4นี้ก็เช่นกัน จะว่าเราเหนื่อยมันก็ไม่ใช่เหนื่อยนะ วันที่ 3เช้าวันที่ 3ก็อยู่ที่สวนแสงธรรมเราก็จัดพระป่า เพื่อระดมทุนให้แก่โรงพยาบาลสวนดอกเพื่อไปบูรณะปฏิสังขรณ์หรือจัดหาครุภัณฑ์เข้ามา ตึกหลวงปู่แหวนสุจินโนที่โรงพยาบาลมหาราชโรงพยาบาลสวนดอกนั่นน่ะ ก็จัดเสร็จเรียบร้อย พอช่วงบ่ายก็ออกไปรับพระราชทาน รางวัลเสาเสมาธรรมจักรกับพระเทพสมเด็จพระเทพ แล้วก็ตอน 2 ทุ่มก็ไปเทศอยู่ที่วัดทองเนียม เสร็จแล้วก็กลับมาพักที่สวนแสงธรรม เช้าวันที่ 4เราก็ฉันเช้าอยู่ที่สวนแสงธรรม พอฉันเช้าเสร็จเราก็ไปโรงพยาบาลสมิติเวช ไปทำกายภาพบำบัดเพราะปวดบั้นเอวอยู่ปวดหลังปวดเอวอยู่ ก็ไปทำกายภาพบำบัดอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชชัยนาทาวน์ เสร็จแล้วก็กลับมาพัก อยู่ที่สะพานควาย พอถึง 5 โมงเย็นก็เตรียมไปงานเขาแหละหลวงปู่เหลิมก็ไปล่วงหน้าก่อนแล้ว ก็โทรมาบอกว่าเอ้ยเราไปก่อนเนี่ย ผมไปก่อนเนี่ย ไปคอยอยู่ที่บ้านงานเนี่ยเอาเราก็เลยรีบเข้าไปอาบน้ำพอไปอาบน้ำเสร็จ จะเช็ดตัวยังไม่ทันเช็ดตัวเลยมันเงียบไปเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยมารู้อีกทีหนึ่งก็นั่งพับเพียบอยู่ นั่งพับเพียบอยู่ข้างอ่างอาบน้ำไอ้ซอกรักแร้เนี่ยมันก็ค้ำอยู่ที่ขอบอ่างอาบน้ำก็เจ็บจุกจนหายใจไม่ออกเลย เจ็บเจ็บเจ็บบอกไม่ถูกเลยจุกก็หายใจไม่ออกก็นั่งทุรนทุรายอยู่ สักครู่หนึ่งพอเริ่มหายใจออกแล้วก็ลุกออกมาเรียกลูกศิษย์ลูกศิษย์มันอยู่หน้าห้องมันก็ได้ยินเสียงอยู่ มันก็ตะโกนเรียกหลวงปู่หลวงปู่เราก็ไม่ได้ยินนะเพราะมันจุกก็จะตายแหละ พอออกมาก็เลยบอกลูกศิษย์บอกเอ้ยหนุ่มเราล้มไปสีข้างไปกระแทกกับอ่างอาบน้ำมาเอายามาทาให้หน่อยนึง ลูกศิษย์ก็เลยเอายามาทา พอทาเสร็จแล้วเอาเราก็รีบไปงานเขา พอไปถึงงานเขาเรามันนั่งอยู่ที่เก้าอี้มันนั่งตัวเปล่าๆอย่างนี้ไม่ได้มันเหมือนตัวจะยุบลงมันต้องนั่งค้ำสองแขนเนี่ยต้องค้ำเก้าอี้ค้ำยกตัวขึ้นมา จึงนั่งได้เข้าใจว่ามันจุกเดี๋ยวก็หาย แต่พอนั่งไปนั่งไปมันไม่ใช่หายมันยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นมันจุกหนักขึ้นเจ็บมากขึ้นมากขึ้นจนหายใจยังไม่ออก ก็เลย โอ้ยถามคนขับรถว่าเอ้ยเราอยู่ที่นี่เราจะไปโรงพยาบาล วิชัยยุทธ หรือจะไปโรงพยาบาลสมิติเวชชัยนาทาวน์มันสะดวกกว่าเขาว่าสมิติเวชชัยนาทาวน์เลยสะดวก เอาก็เลยรีบไป เวลารถมันเลี้ยวโค้งแต่ละทีเนี่ยโอ้ยเหมือนตัวจะขาด ต้องจับประตูไว้ดันเบาะเก้าอี้ไว้เลย พอไปถึงโรงพยาบาลนี่ก็ ตัวอ่อนยืนเดินไม่ไหวแล้ว ก็เตรียมมาหามไป ก็นั่งนอนเตียงไป ไปเอ็กซเรย์ก็ปรากฏว่ากระดูกซี่โครงหัก3ซี่ ซี่ที่7ที่8ที่9หัก ก็เลยหมอเลยต้องการให้อยู่นิ่งๆที่สุดก็ขอไม่ให้ไปเยี่ยมขอปิดเป็นความลับไว้ก็เลยไม่มีใครรู้หรอก ก็ปิดอยู่ในห้อง ICU อยู่4วัน พอวันที่5เริ่มขยับตัวได้แล้ว ก็เลยย้ายมาอยู่โรงพยาบาล ศิริราชเพราะหมอที่ดูแลเนี่ยบางทีหมอที่ศิริราชทั้งนั้นเลย พอมานอนที่ศิริราชหมอก็สงสัยเรื่องสมอง ก็ไป MRI ไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง สงสัยว่าเส้นเลือดใหญ่ที่ไปเลี้ยงสมอง ก็ไป อุลตราซาวด์เส้นเลือดใหญ่ สงสัยเรื่องหัวใจ ก็ไปตรวจเรื่องหัวใจ ไปฉีดสีไป MRI ไปอะไรต่ออะไร เรื่องปอดเรื่องตับเรื่องไตตรวจหมดเลยตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะ ก็ยังเอาอะไรแน่ชัดไม่ได้ ผลที่สุดหมอก็เลยฝังเครื่องลงไปใต้ชั้นของไขมันเนี่ยก็ผ่า ผ่าไป แผลกว้างประมาณสักเซนเศษนี่แหละก็เสียบเครื่องเข้าไป ไอ้เครื่องตัวนี้ก็จะคอยตรวจจับเหมือนติดกล้องไว้จับขโมยอ่ะ ติดไว้อยู่3 ปีอายุมันอยู่3 ปี แต่นี้เขาก็มีเหมือนตัวรีโมทติดบั้นเอวไว้ ถ้ามีอาการอะไรเราก็จับไอ้ตัวรีโมทเนี่ยมาทาบใส่ มันก็จะบันทึกข้อมูลไว้ เวลาหมอนัดเขาก็จะไปถอดดึงข้อมูลนี้ออกมาก็ไปวินิจฉัยโรคอีกทีหนึ่ง เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่มีลักษณะบอกล่วงหน้าเลยว่า เรามีอาการวิงเวียนหรือหน้ามืดหรืออ่อนล้าอ่อนเพลียเหมือนคนจะเป็นลมมันไม่มีเลย นะคนจะเป็นลมมันจะมีอาการวิงเวียนมาก่อนใช่ไหม จึงเป็นลมเป็นแล้งไปไอ้นี่มันไม่มีอะไรเราก็สดชื่นเราก็เบิกบานของเราตามลักษณะของหลวงพ่ออยู่แบบนี้ มันไม่เคยหน้ามืดหน้าบูดกับใครหรอก มันก็อยู่ของมันแบบนี้เวลามันจะวูบมันก็วูบเหมือน ถ้าเราพูดง่ายๆเหมือนกับรถมันโดดหัวสะพานเนี่ยวุบไปไม่รู้เรื่องอะไรเลย จึงว่าโอ้ ชีวิตเราประมาทนอนใจไม่ได้มันมาเตือนแล้วเห็นไหมล่ะ ปีนี้ก็74เต็ม75แล้วมาเตือนบ่อยเข้าบ่อยเข้าฉันจะมารับแกแล้วเด้อ เพราะฉะนั้นไม่ว่าหนุ่มว่าสาวว่าเด็กว่าเล็กว่าแก่ว่าเฒ่าเลยนะ ราชรถมาเกยได้ทุกเวลา เวลาราชรถมาเกยล่ะ เราปฏิเสธการขึ้นราชรถไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเรารู้แน่ว่ายังไงราชรถต้องมาเกยเราอย่างแน่นอน แต่เราไม่รู้ว่าราชรถจะ มาถึงหน้าบ้านเราเมื่อไหร่ นะ เราก็เตรียมพร้อมเนี่ยมีเสื้อผ้าอะไรมีของอยู่ของใช้ของสอยไอ้ เสบียงกังที่จะไปใช้ข้างหน้าเราก็เตรียมเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้สะสมไว้เก็บสะสมไว้ ถึงแม้เมื่อเราสะสมเราเตรียมพร้อมดีแล้วเนี่ย แม้ราชรถยังมา ยังไม่มา เราก็อยู่ได้อย่างสบายสบายสบายใจเพราะฉันได้เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความพร้อมแล้วพร้อมที่จะเดินทาง ใช่ไหม เราก็สบายใจ พอราชรถมาถึงหน้าบ้านโอ้ยหอบสิ่งหอบของขึ้นราชรถไปเลย ใช่ไหมเดินทางไปได้อย่างสะดวกเลย พอไปถึงจุดหมายปลายทางของเรา ด้วยเสบียงกังที่เราติดมาพร้อมเราสะสมเก็บไว้พร้อมเตรียมไว้พร้อม พอเราถึงจุดหมายปลายทางเราก็อยู่ได้อย่างสะดวกสบายเลยจะกินอยู่ใช้จ่ายจะอะไรต่ออะไรมันมีความสมบูรณ์หมดเพราะเราเตรียมพร้อมไว้ อันนี้ก็เหมือนชีวิตของพวกเราเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมอ่ะ สนุกสนานเที่ยวเล่นไปโอ้ยรถมันยังไม่มาหรอกเที่ยวเล่นซะก่อน อะไรต่ออะไรก็ไม่ต้องไปเตรียมมันหรอกเที่ยวเล่นให้มันเพลิดเพลินไปซะก่อน แต่พอคิดถึงยามใดเฮ้ยเดี๋ยวรถมันจะมาหรือยังวะหรือรถมันจะมาหรือเปล่าวะ ไอ้เอาของไอ้นั้นก็ยังไม่มีของอันนี้ยังไม่มีว่ะไอ้ของอันนั้นยังไม่ได้เก็บนี่ว่ะ มันกังวลแล้ว พอถึงเวลาราชรถมาจอดหน้าบ้านโอ้ยรีบไปลืมไอ้นั่นลืมไอ้นี่ บางทีขึ้นรถก็ล้มลุกคลุกคลานตกบันไดรถซะอีก ล้มลุกคลุกคลานไป ลืมพอไปถึงจุดหมายปลายทางเอ้าเราลืมไอ้นั่นมาเราไม่ได้เอาไอ้นี่มาเราไม่ได้ไอ้นั่นยังขาดอันนู้นขาดอันนี้อยู่ด้วยความทุกข์ยากลำบาก อันนี้คือการเดินทาง พอมาเปรียบเทียบถึงภพชาติของเราแต่ละท่านแต่ละคน ภพชาติก็เหมือนการเดินทางของพวกเราเนี่ยแหละ ตราบใดก็ตามที่จิตของเรายังไม่ถอดถอนจากเชื้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิดคืออวิชชา จิตดวงนี้ก็ท่องเที่ยว ไปอยู่ของมันตลอดนั่นแหละ ตอนนี้ ราชรถก็เปรียบเหมือนกับการเดินทางของเราเนี่ยแหละการเดินทางสู่ภพชาติ ถ้าเราไม่ประมาทไม่นอนใจว่ายังไงเราก็ต้องเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติยังไงเราก็ถึงวันเดินทางของเราคือวันสิ้นสุด ในภพนี้ชาตินี้ จะเดินทางไปสู่ภพใหม่ ถ้าเราไม่ประมาทไม่นอนใจเราก็เตรียมไว้ อริยทรัพย์ก็คือบุญ บุญนี่แหละที่จะเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์อันประเสริฐในการเดินทางของพวกเรา ส่วนทรัพย์ต่างๆทั้งหลายที่พวกเรามีอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะข้าวปลาอาหารจะเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ อะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ มันเลี้ยงได้แต่ บำรุงได้แต่บ้านเรือนของเราในขณะนี้ก็คือร่างกายเราขณะนี้ แต่ไม่สามารถกอบโกยไปสู่การเดินทางไปสู่ภพข้างหน้าได้ พอถึงวันเดินทางแล้วสิ่งทั้งหลายที่เรามีอยู่ในขณะนี้เราก็วางคืนไว้ วางคืนไว้อย่างเก่าของเขา คือเขาอยู่บนโลกนี้เกิดบนโลกอยู่บนโลกเรามาเพียงแค่มาเกี่ยวข้องอยู่ช่วงระยะหนึ่งมาจับจับคำคำลูบลูบคำคำ แล้วถึงเวลาเราเดินทาง เราก็ไม่สามารถ หอบหิ้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไปด้วยได้เราก็วางคืนไว้ที่เก่าของเขา ส่วนสิ่งที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ย <coughs> ที่เราจะหอบไปด้วยได้เนี่ย ก็คืออริยทรัพย์ หรือบุญ นั่นแหละเป็นอริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐที่แท้จริง ทรัพย์อันประเสริฐเขาเกิดขึ้นมาจากการกระทำความดีงามของพวกเรา คิดดีพูดดีทำดี สิ่งใดที่เราทำไปแล้วเราคิดไปแล้วเราพูดไปแล้ว ไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยทั้งตนเองและต่อบุคคลผู้อื่นทั้งปัจจุบันและอนาคต แต่มีแต่คุณมีแต่ประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นทั้งปัจจุบันและอนาคตอันนั้นขึ้นชื่อว่าความดี ความดีนี้ก็รวมมาเป็นบุญ บุญนั้นก็คืออริยทรัพย์ ตอนนี้ด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของพวกเราเนี่ยนะ มันจะคอยไหลลงไปในทางต่ำเสมอ เพราะกิเลสภายในหัวจิตหัวใจของพวกเราเนี่ยนะ มันจะจูงลงไปในทางต่ำมันเหมือนน้ำเนี่ยนะ น้ำเนี่ยมันไหลลงไปในทางต่ำเสมอ แต่จะให้มันไหลขึ้นมาในทางสูงมันก็ไหลได้อยู่แต่มันต้องใช้กำลัง ในการดึงขึ้นไปสูบขึ้นไปอะไรต่ออะไรต่างๆแต่ถ้าลงไปในทางต่ำไม่ต้องไปสูบเลย ไม่ต้องไปผลักไปดันเลยมันไหลลงไปเอง แต่ถ้าจะให้ไหลขึ้นไป บนทางสูงแล้วมันต้องสูบมันต้องดัน ขึ้นไป ก็เปรียบเทียบเหมือนกับจิตใจของพวกเราจิตใจของปุถุชนเนี่ยนะ มันไหลลงไปในทางต่ำมันไหลลงไปง่ายมาก ไม่ต้องไปตั้งท่าตั้งทางเลยมันไหลลงไปตลอด ลงไปในความชั่วลงไปในความเลว มันไหลลงไปเรื่อยนี่เป็นปกติของจิตปุถุชน เพราะฉะนั้นเราจะให้มันไหลไปขึ้นมาในทางสูงอ่ะ ขึ้นไปในทางบุญทางกุศล เราก็ต้องใช้กำลังที่จะผลักดันมันขึ้นมาสูบมันขึ้นมา ตอนนี้กำลังอันนี้มันจะเกิดขึ้นมาอย่างประเสริฐที่สุด ก็เกิดขึ้นมาจากโดยเฉพาะจากจิตตภาวนา ครูบาอาจารย์เราจะไปพบเลย เราไปวัดป่า วัดครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นวัดเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าวัดป่านั้นมุ่งเน้น ที่จะนำหลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้าที่ทรงประกาศสอนโลกไว้อย่างสมบูรณ์ยิ่งนั้นมาประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราจะไปวัดป่าไหนก็ตาม ที่องค์หลวงปู่มั่นคุณบูรพาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ประพฤติปฏิบัติมาตามแนวแถวปฏิปทาขององค์หลวงปู่มั่น ท่านก็จะเน้นให้ศิษยานุศิษย์พากันอย่าขี้เกียจขี้ค้านนะพากันมีความภาคความเพียรในการอบรมจิตอบรมใจของตนเองด้วยจิตภาวนา เพราะความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของพวกเราท่านถ้าเราประมาทเมื่อไหร่มันจะดึงเราลงไปในทางต่ำแต่ถ้าเราไม่ประมาทเรารีบเร่งภาวนาเสียแต่บัดนี้ ก็เป็นการสร้างกำลังจิตกำลังใจขึ้นมาให้แก่จิตใจดวงนี้ เมื่อเราสามารถสร้างกำลังให้แก่จิตแก่ใจดวงนี้ได้ มันก็เป็นกำลังที่จะผลักดันขึ้นไปในทางสูง ในทางบุญ หรือในทางสะสมสร้างอริยทรัพย์ขึ้นมา เมื่อเราหมั่นสร้างอริยทรัพย์ขึ้นมาคือจากการนับตั้งแต่จากการอบรมจิตอบรมใจของเราเองด้วยจิตภาวนา เบื้องต้นเราก็เน้นความสงบ โดยยกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธขึ้นมาเป็นหลักยึดของจิตก็ตาม ให้เรามุ่งเน้นจับเอาแต่พุทโธอยู่นี่แหละ นั่งอยู่กับพุทโธพุทโธด้วยความมีสติเดินอยู่กับพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ ก็คือมีความระมัดระวังรักษาจิตของเราให้อยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธ เมื่อจิตของเราอยู่กับพุทโธได้อย่างแนบแน่นต่อเนื่อง นับวันก็จะมีความคุ้นเคยในการอยู่กับพุทโธ อยู่กับการภาวนาบริกรรมนี้ อารมณ์เรื่องราวที่เคยครอบงำจิตเคยดึงจูงจิตลงไปในทางต่ำมันก็จางออกไปจางออกไป จิตก็เริ่มมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง พอจิตของเรามีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงมีความสงบ แม้เรายังเป็นปุถุชนยังมีกิเลสอยู่กิเลสก็ไม่สามารถดึงจูงเราลงไปในทางต่ำได้ เพราะเรามีกำลังที่จะฝืนกระแส ที่จะไหลลงไปในทางต่ำได้ เราก็สามารถดึงจูงขึ้นมาในทางสูงก็สะสมเป็นอริยทรัพย์ เมื่อเราสามารถสะสมอริยทรัพย์ อันเป็นเสบียงกลางอันประเสริฐแล้ว แม้เรายังไม่หมดภพหมดชาติ เรายังต้องท่องเที่ยวไป พอถึงเวลาราชรถมาเกย ด้วยความที่เราสะสมอริยทรัพย์ไว้ เราก็ห่ออริยทรัพย์ขึ้นรถไปเลย เนี่ย พอถึงวันสิ้นสุดแห่งภพชาตินี้ จะล้มหายตายจากวันไหนก็ตามเถอะ จิตดวงนี้มันสมบูรณ์ด้วยอริยทรัพย์แล้ว มันก็ไปเพียงแค่บ้านร้างเท่านั้นแหละคือกายนี้ ก็เป็นบ้านร้าง จิตดวงนี้ก็หอบอริยทรัพย์เดินทาง อย่างสะดวกสบาย ไปสู่ภพใหม่ ภพใหม่นั้นจะเป็นภพอะไรล่ะเขาเป็นภพที่ดีคติที่งามนี่แหละเพราะความมีเสบียงกังของพวกเรา พอไปถึงภพนั้น เราก็อยู่ได้อย่างสะดวกสบาย เพราะมีอริยทรัพย์ มีสมบัติอันสมบูรณ์แล้ว เราได้บ้านเราก็ได้บ้านที่ดี เพราะมีทรัพย์นั่นเอง เราได้กาย ไม่ว่าจะกลายเป็นมนุษย์หรือกลายเป็นเทวดาเราก็จะได้กายที่สมบูรณ์ มีความสวยงามมีความเฉลียวฉลาดมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ใบ้บ้าบอดหนวกพิกลพิการไอ้นั่นมันได้บ้านผุผุพังพัง เหมือนกับที่ ไม่ได้เตรียมทรัพย์ไปข้างหน้าก็ได้บ้านกระตูกกระต๊อบนั่นแหละ เหมือนค่ายผู้อพยพ มันไม่มีทรัพย์ไป แต่คนมีทรัพย์ไปนู่นโรงแรม5ดาว7ดาวนู่นนะจะว่าไง เพราะฉะนั้นอันนี้ชีวิตอย่าตั้งตนอยู่ในความประมาท ราชรถมาเกยเราได้ทุกเวลา เราอย่าว่าโอ๊ยตอนนี้ฉันยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเด็กเป็นเล็ก หรือยังอยู่ในวัยฉกรรจ์ฉันยังไม่ได้แก่เฒ่า มันบอกกันไม่ได้หรอกถามคุณยายพันดีนี่ ว่าคนอายุน้อยกว่าท่านเนี่ย10 20 30 40 50 60ไปก่อนคนอายุ90มากขนาดไหน ไปอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นจะเอาอายุเอาวัยเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ไม่ได้ แต่มันขึ้นอยู่กับเวลาของแต่ละท่านแต่ละคนแล้วเวลานั้นก็ไม่ได้บอกมีเครื่องหมายบอกเราเลยนะ ว่าเราจะถึงเวลาเดินทางเมื่อไหร่ ถ้าถึงเวลาเดินทางแล้วมันปฏิเสธไม่ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงกล่าวไว้ว่าอัจเจวกิจจมาตัปปังโกทัญญามรณังสุเว นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ความตายไม่มีเครื่องหมายบอกเหตุเลยว่าจะมาถึงเราในวันใดเวลาใดหรืออิริยาบถใด แต่เมื่อความตายพญามัจจุราชคือความตายมาถึงเราเวลาใดหรือขณะใดอิริยาบถใดก็ตามไม่มีใครจะไปต่อต้านอ้อนวอนขอร้องติดสินบนต่อพญามัจจุราชได้ เราจะไปอ้างว่าฉันยังเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นหนุ่มเป็นสาวค่อยฉันแก่เฒ่าซะก่อนแล้วค่อยตาย การงานของฉันยังไม่เสร็จแต่ฉันทำงานทำการเสร็จซะก่อนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวซะก่อนแล้วค่อยตาย ฉันมีเงินเป็นสิบสิบล้านไปจ้างพญามัจจุราชสัก 4-5 ล้านแล้วไม่ต้องตาย ท่านบอกว่ามหาเสเนนมัจจุนา ไม่มีใครจะต่อต้านพญามัจจุราชผู้มีเสนาอันยิ่งใหญ่ได้เลย มันมาถึงเราในขณะยืนเราก็ต้องไปทั้งๆที่เรายังยืนอยู่นั่นแหละ ไม่มีการผัดเพี้ยนเลย แต่แม้ขณะนี้พญามัจจุราชจะติดตามหลังเรามาแต่ยังมาไม่ถึงเราเป็นโอกาสเป็นเวลาที่เราจะเตรียมพร้อมในการเดินทางของพวกเรา เมื่อพวกเราพากันไม่ประมาทไม่นอนใจแล้วโดยเฉพาะรีบเร่งอบรมจิตอบรมใจของเราเองด้วยจิตภาวนา โดยเฉพาะนี่ก็ใกล้วันปีใหม่ขึ้นมาแล้ว ก็เป็นเครื่องเตือนใจของเราอีกปีหนึ่ง ว่าวัยของเรานั้นเราสั้นไปอีกปีหนึ่งนะไม่ใช่เรามากขึ้นนะ เราเกิดมาเขาให้เรามาเท่าไหร่ล่ะให้เรามา80 ปี 90 ปีก็ตามมันหมดไปหมดไป แต่ละวันก็หมดไปแต่ละเดือนก็หมดไปแต่ละปีหมดไปหมดไปนี่หมดไปอีกปีหนึ่งแล้วนะ แล้วเหลืออีกกี่ปี มันบอกไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเอาการเวลาที่ผ่านมาเนี่ย วันเดือนปีที่มันผ่านไปแล้ว ก็เป็นจะเป็นคติ เตือนเราได้ ชีวิตของเราผ่านมาแล้วกี่เดือนกี่วันกี่ปี เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ย้อนกลับไปดูตรวจตาดู ชีวิตของเราที่ดำเนินผ่านมานั้นน่ะ เรามีส่วนใด ที่ผิดพลาด ที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม เราก็เห็นชัดเจนเลยว่าไอ้ความไม่ถูกต้องความไม่เป็นธรรมเนี่ยมันล้วนแต่นำมาความทุกข์มาสู่เราทั้งนั้นแหละ มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเลย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นแม้มัน ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราแล้วก็ให้มันผ่านไปให้มันหมดไป ให้มันหมดไปกับปีเก่าอย่าให้มันกลับคืนมา อย่าไปยินดีพอใจนำมันกลับมาสู่ปีใหม่ในชีวิตของพวกเรา มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปให้มันหมดไป อย่าไปเอามันกลับคืนมา ฝาดล้างมันให้หมดไป จากชีวิตของพวกเรา ส่วนตรวจย้อนตรวจตาดู เหตุการณ์ที่ผ่านมาสิ่งใดที่เป็นความดี สิ่งใดที่นำมาซึ่งความเป็นธรรมนำมาซึ่งอริยทรัพย์ เราก็หอบสิ่งเหล่านั้นจากปีเก่ามาสู่ปีใหม่ของพวกเรา จึงให้พากัน รักษาปีใหม่นี้ที่จะเข้ามาถึงชีวิตเรา ให้เป็นปีแห่งความดีงามให้เป็นปีแห่งสิริมงคล ให้เป็นปีแห่งการสั่งสมอริยทรัพย์ไว้ แล้วปีใหม่ที่จะเข้ามาถึงชีวิตเราจะเป็นปีแห่ง ความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เกิดขึ้นต่อชีวิตของพวกเราอย่างแน่นอน ก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งคดีโลกและคดีธรรม ตลอดปีใหม่ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด อันเป็นธรรมแล้วก็ขอความคิดความปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นของท่าน จงสำเร็จ จงสำเร็จ และจงสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ